โอ้นะเนี่ย โอ้ยมันเห็นไม่ชัดน่ะ
เอาต่ำลงมาอีกก็ได้ตัวต่ำให้มันเห็น เออ เห็นพื้นเรือนได้บ่
โอ้ย มันไปกี่หลังอะเนี่ย ซูมเต็มที่เลยนะเนี่ย โอ้ยเหนื่อย
อืมฝนมาแล้วลูก พุ่นน่ะฝนข้ามไปลาว
โอเค เอาสัก
มันยังหมุนอยู่ตัวหั่น
ก็นั่นแหละ มันเห็นกล้องมันเห็นไม่ชัดไม่เห็นแต่เป็นงวงลงมา
อืมถ้าเบิ่งบ้านแถวนั้นจะไปจักหลังอะนะถ้าฟังข่าว
กินข้าวไหม
กินข้าวบ่
มีเนหมูทอดกับปั้นจี่
ข้าวเหนียวอยู่ลุ่มเด้
ของโอของแม่แอ๋ว <laughs> เป็นซื้อปั้นจี่เหมือนกัน
นั่นดิ